Yeah, the shining golden side. Let your inner spark ignite. Find your treasure, a growing bright. Reach out for it.
โอเคมาพบกับกูในช่องพลันนอต วันนี้ก็จะมาต่อกัน part ที่สองกันนะ Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งโอเคเริ่มกันเลย มีคนโทรมาแล้ว ชิป โอเคเราจะไม่เปิดกล้องก่อนนะ อืม ฮัลโหลอ้อ อ่าโอเคโบ เสียงพัดลมโคตรดังอ่ะ มันดังแบบวีด ทั้งคืนเลย เขาบอกว่ามัน กดตรงกด หน้าหมีอ่ะหน้าหมีตรงโปสเตอร์ข้างหน้าแล้วมันจะได้ยินเสียงวันไหนลองกดดิ จริงด้วย เที่ยงคืนคงไม่มีอะไรอ่ะ ผีไม่ออกมา นี่ขนาดกูไม่ได้กดอะไรเลยนะเว้ยมึงดูแบตดิ power เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อืมดูดิ อุ้ยเชี่ย ถามจริงเที่ยงคืนมาแล้วเหรอ อ๋อ เป็ดอยู่นี่กระต่ายอยู่นี่โอเค เที่ยงคืนมึงก็ออกมาแล้วอ่ะ ตีหนึ่งละ โอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่ เสียงอะไร อะไรแวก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  โอเคหายไปละ กระต่ายกระต่ายอยู่นี่ เชี่ยเป็ด อ๋อเป็ดหาย กระต่ายอยู่อุ้ย ไอ้เหี้ยหน้าห้องกู เป็ดอยู่นี่กระต่ายอยู่นี่ หน้าห้องกู ฟังเสียงแป๊บ อ่าโอเค ไปเลยยังยังนี่หว่า เหลือเป็ด เป็ดอยู่ห้องโอเคอยู่ห้องแคมป์เจ็ด ยังไม่ไปโอ้วายกระต่าย มึงนะมึง โอเคไปแล้ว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  กระต่ายอยู่ห้องโน่น กระต่ายอยู่ห้องสองนะ สอง สอง เอ อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งใกล้ๆห้อง โอเค ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย อันแน่ ตกใจหมดเลยมึง ไปหรือยัง ยัง มึงยังไม่ไปอีกเหรอ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสียงเท้าเดิน ตบตบตบ อะไรดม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  ฟ็อกซี่ มึงไม่ออกมาหรอกเว้ยไอ้ฟ็อกซี่ ต้องดูสองทาง เป็ดอยู่ไหนกระต่าย เป็ดอยู่ห้องเดิมกระต่ายอยู่นี่ กระต่ายหาย หน้าห้อง ไม่มี โอเค กระต่ายอยู่ตรงนี้ อยู่ห้องหลังสุด ตีสามแล้วอ่ะ โอเค ใกล้ห้อง ดินเสียงเท้า หน้าห้องเลย โอเคเป็ดหาย เป็ดมึงค้นอะไรอยู่วะ ดังเป้งเป้งเป้งเลย เสียงเท้า เป็ดหาย เฮ้ยกระต่ายหายเชี่ยตกใจหมด กระต่ายอยู่ไหนวะ เชี่ยกระต่ายแม่ง เคเป็ดอยู่ตรงนั้น นั่นไง <coughs> ขอไป เป็ดอยู่ตรงนี้โอเค ไปหรือยังไปแล้ว กระต่ายอยู่ห้อง เกือบหลังสุด เสียงเท้าเดิน เชี่ย กระต่ายโอ้โหรู้เรื่องรู้เรื่อง เป็ดมึงทำอะไรอ่ะอ้าปากทำไมไอ้น้อง เฮ้ย เสียงเท้าเดิน กระต่ายอยู่ตรงนี้ เป็ดอยู่ไหนโอเคเป็ดอยู่ห้องเจ็ด เสียงเท้าเดิน เสียงเท้าเดินไปแล้ว โอเค ไม่ไปอีก มันยังไม่ไปว่ะ กระต่าย ไปเป็ดเป็ดอยู่ไหน ทีห้าแล้ว ไปหรือยังยัง กระต่ายอ๋อโอเคตรงนั้น เออไม่ใช่กระต่ายเป็ดโอ้โหแม่งกูก็จำสลับกัน กระต่ายไปแล้ว โหไม่เชียเอ้ยกล้องดับ ตบกล้องกูทำไมโอเคกระต่ายอยู่นี่ เป็ดอยู่ไหน เป็ดหายว่ะ กระต่ายอยู่ตรงนี้ เป็ดโอเคห้องเจ็ดห้องเจ็ด ไฟดับ กล้องดับ ถ้ากูพูดผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะ ก็เพิ่งตื่น อัดคลิปเช้าวันนี้ โอเคอยู่หน้าห้องเลย เฟรดดี้อะไรเอ้ย เกือบไปอ๋อเกือบไป เสียงเท้า อุ้ยตกใจไอ้สัตว์ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตกใจหมดไอ้เหี้ย เคเป็ดไอ้กระต่ายอยู่นี่ เป็ดอยู่ห้องสี่ มาละ ยังไม่มา เย้ก็ผ่านนะครับ ก็แบบ คืนสองชิวๆชิวๆว่า โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะก็บ๊ายบาย